บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงค่ะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้หยุดไป1อาทิตย์นะคะ เราได้สอบกลางภาคกันไปแล้วใช่ไหมคะคะแนนของนักเรียนก็อยู่ในระดับดีทุกคนนะคะ ไม่มีใครไม่ผ่านนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะ ในหน้า 102 และ 103 เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือและ ดูคลิปวิดีโอควบคู่กันไปได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านนะคะในหน้า 102 นะคะ มาดูนะคะ ฝึกอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำ เรือไฟ เรือไฟ ไปโป๊ะ ปอไอไป ปอโอโปะไม้ตรีโป๊ะ ไปโป๊ะ ลอโอโละสอเยเสีย โละเสีย ตอเยเตียไม่โตเตี้ย ตออำตำไม่เอกต่ำ เตี้ยต่ำ ยออำยำไม่เอกย่ำ ยอแอแยไม่เอกแย่ ย่ำแย่ มอแอแม่ไม่เอกแม่ บอเยเบียไม่โทเบี้ย แม่เบี้ย สอเยเสีย ทอเอเทอะ เสียเถอะ จอเอเจองออเงาะ เจอเงาะ กออเคาะ ตอโอโตไม้ตรีโต เคาะโท กอโอโกไม้ตรีโค ดออีดี โคดี ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ มออือมือไม้โทมือ นออีนีไม้โทนี้ มือนี้ ปออีปี กอเอากอไม้เอกเก่า ปีเก่า จอเอาเจ้าไม้โทเจ้า ปอปอไม้เอกพ่อ เจ้าพ่อ กอกอไม้เอกก่อ ฟอไอไฟ ก่อไฟ ปอไอไป ดออูดู ปออูปู ไปดูปู งองูงู ตอวัวตัว ดออำดำ งูตัวดำ ทออำทำ ทออาทาไม้เอกท่า ดออุดุ ทำท่าดุ ต่อไปนะคะ ยออุยุ หอยไหไม่โทให้ ปอไอไป ยุให้ไป ลอไอไลไม่เอกไล่ ขอเอาเขาไม่โตเข้า ปออาปาไม่เอกป่า ไล่เข้าป่า หออาหา มอไอไม่ไม่โทไม้ ผอไอไผ่ไม่เอกไผ่ หาไม้ไผ่ ปอไอไป ทออำทำ รอวัวรัวไม่โทรั้ว ไปทำรั้ว วอวัววัว ตอวัวตัว พอผออูผูไม่โทผู้ วัวตัวผู้ เดี๋ยวเราอ่านอีกสักครั้งนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำ เรือไฟ ไปโป๊ะ โละเสีย เตี้ยต่ำ ย่ำแย่ แม่เบี้ย เสียเตอะ เจอเงาะ เคาะโท โคดี ชี้มือ มือนี้ ปีเก่า เจ้าพ่อ ก่อไฟ ไปดูปู งูตัวดำทำท่าดุ ยุให้ไป ไล่เข้าป่า หาไม้ไผ่ไปทำรั้ว วัวตัวผู้ ต่อไปนะคะ มาฝึกอ่านเขียนประโยคนะคะ ใบบัวดูงู ช้างลากต้นไม้ งูสีดำแผ่แม่เบี้ย ช้างเกือบถูกงูกัด ภูผาขี่คอพลายมะปิน ต่อไปในหน้า103นะคะ อ่านคล่องร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไร้เรี่ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองูตัวดำ แลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่หอก น่ากลัวนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะ ในหน้า102และ103วันนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะก็ คัดนะคะลายมือนะคะในหน้าที่103อ่านคล่องรองเล่นนะคะ จ้องตากันลงในสมุดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนที่เรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วคัดลายมือลงสมุดในหน้าที่103นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์